บ่ได้ยินดอกว่า
โทษกับวัดยกมือพร้อมตัวจะไปโทษแต่ปากแค่ไหนขอโทษจ้า ตลก โทษจ้า ตกเล่น ตกเล่นตกเล่นตกเล่น
บัดนี้
อืมมันตกเอาลงไปลงไปเออลงไป อืมลงไป อืมลงไป
เออคอยลงเออคอยลง
ลงไป ไป ลงไป
ไปไปคือง่ายเลยจี
ฮึด โอ้ยายเฒ่าไปหายายเฒ่าไป ยายเฒ่านั่น ซักผ้าตากผ้าอยู่
ผู้ใดนี่
ผ้าแห้งสีเนี้ย
ผู้ใดนี่
มันผู้ใดนั่น หน้า หน้า เอิ้นอาดนี่เอิ้นหน้า อืม บ่เอิ้นอาดเด้ หน้า ฮึดเพิ่นผู้นั้นจังคอยอาดอาด อืม อืมอืม
หมดแล้วสิน้ำ น้ำกินไว้แล้วสิ
อยากอิ่มแล้ว
เจ้าออกให้บีมาเก็บผ่าแล้วไปผ่าอยู่กำแพงตกลงข้างคุณ
บอกแล้ว
เอามา
คือบอกคือว่ามา
เอาแล้ว
ออกมาเลย
เจ๊
ออกทางคน
โอ้แล้วออกข้างคุณเอาออกแล้วมั้ง
อืม เดี๋ยวมาคนนั้น
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้โอ้ย นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยลูกผู้ใดลูกผู้ใดนี่หืม เอาแม่ จะจับไว้ อืม อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยโอ้ยมันหมดแล้ว ปอกผักเกษตรได้เลย มันหมดแล้ว ให้งาง ให้งาม ฮะ มันหมดแล้วค่ะ ให้งาม